ตอนที่สอง บันทึกที่ไม่มีวันเขียนจบ ตัวเอกของตอนนี้คือไทม์ หนุ่มนักเขียนอายุ ยี่สิบเจ็ด ที่เคยมีชื่อเสียงจากนิยายเล่มแรกเมื่อห้าปีก่อน แต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่สามารถเขียนอะไรได้อีกเลย แม้จะพยายามแค่ไหน ทุกตัวอักษรกลับกลายเป็นภาระ เขาเริ่มเกลียดเสียงเคาะแป้นพิมพ์ของตัวเอง และเริ่มสงสัยว่าเขาเคยมีของจริงๆไหม คืนหนึ่ง ไทม์ออกมาเดินเล่นเพราะนอนไม่หลับ และก็หลงทางเข้าไปในซอยที่ไม่คุ้นเคย ร้านหนังสือแสงจันทร์ยังคงเปิดต้อนรับคนที่กำลังหลงทางในอดีตของตัวเอง เจ้าของร้านคนเดิมรออยู่แล้ว ยิ้มบางๆ เหมือนรู้จักไทม์มาตลอด คุณมาได้เวลาพอดี หนังสือเล่มที่หนึ่งของไทม์คือ บทที่ถูกฉีกทิ้ง เป็นเรื่องของเด็กชายที่เคยเขียนเรื่องราวด้วยความสุข จนวันหนึ่ง พ่อของเขา ซึ่งเป็นนักเขียนผู้เข้มงวด พบสมุดนิยายและบอกว่า สิ่งที่เขียนมันไร้สาระ ไทม์จำได้ว่าเขาฉีกสมุดเล่มนั้นทิ้งทันทีในวัย สิบเอ็ด ปี และไม่เคยเขียนด้วยใจอีกเลยตั้งแต่นั้นมา เจ้าของร้านมอบปากกาด้ามหนึ่งให้เขา ลองเขียนอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อพ่อคุณ แต่เพื่อเด็กชายที่เคยหลงรักโลกสมมติของตัวเอง หนังสือเล่มที่สองคือ จดหมายถึงคนที่จากไปก่อนจะรู้จักกันดี เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่มีแม่เป็นนักเล่าเรื่องในงานวัด เขาโตมากับนิทานพื้นบ้านและความฝันแบบเด็กๆ แต่แม่เสียไปตอนเขายังไม่ทันได้ถามว่า ทำไมแม่ถึงมาเป็นนักเล่าเรื่อง ไทม์ร้องไห้อย่างเงียบๆ เมื่อเขาอ่านถึงบทที่ตัวเองในวัยเด็กเขียนจดหมายถึงแม่ว่า ผมจะเล่าต่อให้จบแทนแม่เองนะ เขาไม่เคยรู้เลยว่าแรงบันดาลใจที่แท้จริงของเขาไม่ใช่ชื่อเสียง ไม่ใช่ยอดขาย แต่มาจากเสียงหัวเราะของแม่ที่เคยนั่งฟังเขาเล่านิทานกลางลานบ้าน คืนนั้น ไทม์กลับไปที่ห้องพัก เปิดโน้ตบุ๊ก และเริ่มเขียนอีกครั้ง เขาเขียนนิยายเรื่องใหม่ ชื่อว่า บันทึกที่ไม่มีวันเขียนจบ โดยมีตัวละครเจ้าของร้านหนังสือที่เปิดเฉพาะตอนตีสาม และหญิงสาวชื่อมีนาที่มาพร้อมรอยยิ้มเศร้าๆ เขาเขียนทั้งคืนจนหลับไปตรงหน้าจอ เมื่อเขาตื่นขึ้นมา ร้านหนังสือได้หายไปแล้ว แต่มีพัสดุหนึ่งกล่องวางอยู่หน้าประตู ห้องของเขา ข้างในคือหนังสือเล่มเดียว หนังสือเล่มที่เขาเขียนเมื่อคืน พิมพ์เสร็จสมบูรณ์ โดยไม่มีสำนักพิมพ์ ในหน้าสุดท้าย มีข้อความเขียนด้วยลายมือที่ไม่ใช่ของเขา เขียนต่อไป ไม่ใช่เพราะใครรออ่าน แต่เพราะบางเรื่องจะมีชีวิต ก็ต่อเมื่อคุณเล่ามันออกมา เขาหัวเราะทางน้ำตา รู้แล้วว่าเขายังเป็นนักเล่าเรื่องอยู่เสมอ